นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอังคารขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน แปด ปีขานนะครับ เป็นวันโกนนะครับพรุ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ ไม่เหมาะการแก่การมงคลนะครับสำหรับวันนี้โฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีแสด สีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรส สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีเหลืองอ่อนๆสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้าง ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็น บุษราคัมพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือ บอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า Mindset วันนี้ ปราชญ์จีนกล่าวไว้ว่า ความโง่เขลาของคนเราก็คือการไม่ยอมรับฟังความผิดพลาดของตนเองขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ